นิพพานที่เห็นได้เองตามคำของพระอานนท์ อาวุโส มีคำกล่าวกันอยู่ว่าสันทิฏฐิกนิพพานสันทิฏฐิกนิพพานดังนี้ อาวุโสสันทิฏฐิกนิพพานนี้พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่าไรหนอแล อาวุโส ภิกขุในกรณีนี้สงัดแล้วจากกามสงัดแล้วจากอกุศลธรรมเข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ อาวุโส สันทิฏฐิกนิพพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยาย อาวุโสภิกขุในกรณีนี้เพราะสงบวิตกวิจารเสียได้เข้าถึงทุติยฌานอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ทำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียว ไม่มีวิตกวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ อาวุโส สันทิฏฐิกนิพพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยาย อาวุโส ภิกขุในกรณีนี้เพราะความจางไปแห่งปีติย่อมอยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย เข้าถึงตติยฌานอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขดังนี้แล้วแลอยู่ อาวุโส สันทิฏฐิกนิพพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยาย อาวุโสภิกขุในกรณีนี้เพราะละสุขและละทุกข์เสียได้ และเพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน เข้าถึงจตุตฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ อาวุโส สันทิฏฐิกนิพพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยาย อาวุโสภิกขุในกรณีนี้เพราะผ่านพ้นการกำหนดหมายในรูปเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับแห่งการกำหนดหมายในอารมณ์ที่ขัดใจ และเพราะการไม่ทำในใจซึ่งการกำหนดหมายในภาวะต่างๆเสียได้ เข้าถึงอากาสานัญจายตนะอันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล้วแลอยู่ อาวุโส สันทิฏฐิกนิพพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยาย อาวุโส ภิกขุในกรณีนี้เพราะผ่านพ้นอากาสานัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะอันมีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล้วแลอยู่ อาวุโส สันทิฏฐิกนิพพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยาย อาวุโส ภิกขุในกรณีนี้เพราะผ่านพ้นวิญญาณัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง เข้าถึงอากินจัญญายตนะอันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้แล้วแลอยู่ อาวุโส สันทิฏฐิกนิพพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยาย อาวุโส ภิกขุในกรณีนี้เพราะผ่านพ้นอากินจัญญายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่ อาวุโส สันทิฏฐิกนิพพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยาย อาวุโส นัยยะอื่นอีกมีอยู่ ภิกขุก้าวล่วงเสียซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวง เข้าถึงสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วแลอยู่ อันหนึ่งเพราะเห็นด้วยปัญญาอาสวะทั้งหลายของเธอนั้นก็สิ้นไปรอบ อาวุโส สันทิฏฐิกนิพพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยนิปปริยาย